That I'm at an all time.
เอานะครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Azuma ICT กันด้วยนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะก็ในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับ แนวเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ PVP ด้วยนะฮะซึ่งมันมี2อย่างนี้แหละนะครับผมนะฮะก็ซึ่งเขาได้ปรับปรุง spawn ใหม่ที่จริงผมรีวิวไปแล้วแหละนะฮะเขาปรับปรุง spawn ใหม่ก็ ไม่ค่อยจะ lag สักเท่าไหร่ละมั้งนะฮะก็ซึ่งเครื่องผมกากด้วยแหละประเด็นนะครับผมนะฮะก็ โอเคนะฮะซึ่ง spawn นี้นะเขาก็ มันไม่เชิงว่าใหญ่หรอกนะฮะก็แต่ของมันสร้างเยอะนะฮะก็ไม่เชิงว่าใหญ่สักเท่าไหร่นะก็โอ้แม่ง ลอยขึ้นสูงแม่งทำไม lag วะ what the fuck ขึ้นสูงผมว่าขึ้นสูงแม่ง lag กว่าเดิมอีก <laughs> โอ้นะเขาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะสำหรับเครื่องใครที่แรงนะก็สามารถที่จะเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียวนะฮะก็ไม่ว่ากันนะฮะเรามาดูโซนต่างๆของเซิร์ฟเวอร์เลยดีกว่านะตรงนี้ก็มี โลโก้นะอันนี้ <laughs> นี่โลโก้ของเซิร์ฟเวอร์เฮียเป็นรูปขวานนะฮะก็ไม่ว่ากันนะคนนี้ก็เป็นแอดมินของเซิร์ฟเวอร์เนาะโอเคแล้วคนที่บินไปบินมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่ก็ อะไรเนี่ยเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะก็สามารถที่จะติดต่อไลน์ไปได้นะฮะหรือว่าไปเติมเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผมนะจัดกิจกรรมนะวันอาทิตย์นะครับผมนะฮะในเวลา สองทุ่มครึ่ง นั่นเองนะฮะก็น่าจะทุกวันอาทิตย์นะฮะ โอเค เราไปดูฝั่งนี้กันเลยดีกว่านะฝั่งนี้คืออะไรนะเราไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้ก็น่าจะเป็น shop หรือของฟรีต่างๆนะครับนะเอ้า ทำไมของไม่มีอีกแล้วอะ แอดไม่คิดแบบว่าจะเอาของมาขายบ้างเลยเหรอวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแอดเขาคิดอะไรอยู่นะฮะ ซึ่งมันซื้อได้แล้วแหละแต่มันมองไม่เห็นชื่อนะมองไม่เห็นของนะครับเขาแอดเขาไม่เอาใส่นะก็ไม่ว่ากันนี่มาดูแล้วนะ ตรงนี้คือ ซึ่งผมมันจะ lag แค่ spawn นะแต่ถ้า warp ไปโซนต่างๆผมไม่ lag แล้วนะ ผมมัน lag แค่ spawn ไม่รู้เป็นไรนะฮะ นี่ก็ warp PVP นะนี่ก็ home zone นะครับนะผมขอไป PVP ดีกว่านะฮะไปดูนะครับผมนะว่า มันจะเป็นแบบยังไงนะฮะ นี่นะครับนะก็เป็นแบบประมาณนี้นะไม่ lag นะก็นี่เขาก็กัน เขาเรียกว่ากันอะไรเนี่ยฮะ ดักอะไรดักเกิดเขาไว้กันดักเกิดนะครับนะฮะถ้าใครมันดักเกิดเงี้ยสมมติจะเกิดตรงนี้คนที่เขาจะดักเกิดสมมติมีดาบแรงๆอะไรก็กดตรงนี้รัวๆนะคนเข้ามาก็ตายห่ากันหมดนะแต่ระบบนี้เขานะฮะถ้าตีโดนตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมตัวเราจะติดไฟนะยิ่งตีปุ๊บเราก็ยิ่งตายไวนั่นเองนะครับนะดาบแรงด้วยนะฮะดูดิซึ่งเขาจะกันดักเกิดได้ดีมากนะเซิร์ฟนี้ โอเคนะผมจะตีตัวเองให้ตายนะครับนะไม่ว่ากันเนาะโอเค ตอนนี้ก็ตายแล้วโอ้โหควันแม่งเยอะชิบหายนะไม่ว่ากันอันนี้ แล้วก็มา spawn unlock เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะก็รอแป๊บหนึ่งนะว่ามัน generate นะ generate world อะไรสักอย่างนะไอ้เหี้ยกูพูดหมดลิ้นพงลิ้นพันนะ บอกด้วยนะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันอ๋อ อะไรตอนจบคลิปมาถ่ายรูปกันอะไรยังไงผมไม่รู้นะตอนนี้ผมยังไม่จบคลิปนะอ้าวเขารู้ได้ไงว่ากูมาอัดวะเนี่ย what the fuck นะฮะ แม่ผมกล่าวว่าจะแบบมาเนียนๆอัดนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นโซน ขายของนะมาแล้วนะเราไปวับ ผมไม่ได้ไป home zone เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นขายของโอ้ยเหี้ยขวดยาเหี้ยแพงที่ไหน โอ้โหแม่งหมื่นกว่า20,000 what เหี้ยกูซื้อได้ป่ะเนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่งยาขวดละ15,000เอ๊ะมันแค่ขวดหนึ่งวะ โอ้โหเหี้ยแม่งโคตรแพงยาขวดละ15,000โอ้โห โคตรแพงนะฮะ อ๋อนี่ก็เป็นหัวต่างๆนะมันแล้วแต่ความระดับไปนะโอ้โหน่าจะมีหัวดราก้อนด้วยนะหัวดราก้อนน่าจะแพงๆนะเอาเท่ๆนะฮะ ก็เป็นแนวแฟนตาซีเนาะถ้าเป็นหัวดราก้อนอ่ะ นี่อะไร shop เดสบัตอะไรวะผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไรนะฮะ ชั้นบนคือมีอะไรนะเราไปดูกันดีกว่าชั้นบนคืออะไร อะไรเนี่ยอ๋อขายของต่างๆนะครับผมนะก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่า ผมว่า <laughs> แม่งก่อนนี่แม่งแพงบอกว่าดูก่อน แม่งน่าจะอันพันบอกเอ้ยถูกๆอยู่นะถูกๆอยู่ผมซื้อได้อยู่นะตอนนี้ผมมีเงินประมาณ 50,000ไอ้เหี้ยตังกูโผล่ไหนมา50,000วะ What เอาแล้วกูได้หัวนี้มาได้ไง เอาแล้วตังผมโผล่ <laughs> ตังกูโผล่ไปจากไหน50,000วะ เอ้า เฮ้ย อะไรอะ ท่านผู้ชมเห็นไหมมันหลุดมาเองนะมันหลุดมาเองนะ เอาเฮ้ยเอาออกได้เหรอ เฮ้ย <laughs> กูมาเกรียนเซิร์ฟเขาสิเอาแปะไว้แปะไว้แปะไว้ เอาแปะไม่ได้ด้วยเอา ไอ้ เหี้ยกูมาเกรียน แม่งดูดิ เอาแปะคืนไม่ได้นะเฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรกูไปแล้ว <laughs> แม่งโคตรเกลียดอะไรวะเนี่ย นะมันเอาออกได้นะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าไอดีอื่นจะเอาออกได้หรือเปล่านะฮะก็สติ๊กเกอร์ ดูดิข้างบนสติ๊กเกอร์เป็นขโมย อะไรมันหลุดมาเองกูไม่เกี่ยว อะไรนะเรารีวิวต่อกันนะเราไม่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันหลุดมาเองนะเมื่อกี้ <laughs> มันหลุดมาเองเฉยนะแม่งเอ้ย ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเอาออกได้เหมือนกันหรือเปล่านะผมแนะนำอย่ามาเกรียนนะมันไม่ดีนะมันไม่ดี กูลองตรงนี้ก่อนดิ กูเกรียนจังวะ มาลอง ไอ้ <laughs> ออกได้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูมาเกลียนเขาพอนะพอโอเคเราไปดู home zone ดีกว่า ไอ้เหี้ยไม่โคตรเกรียนอะไรวะเนี่ย home zone อยู่ตรงนี้นะข้อหาแม่ง spawn มา lag นะฮะแม่งไม่ใช่หรอกเครื่องกูกากเอง โอ้โห โอเคนะวะไป home zone นะไม่ lag นะฮะผมเล่นก็พอใช้ได้ไม่ lag นะ home zone โอเคนะฮะก็มาเล่นกันทางบ้านสบายๆนะหาของไปสู้กันได้นะครับผมนะไม่ว่ากัน <laughs> แต่ไม่เกรียนของคนนึงมันไม่ดีนะอย่าทำนะมันไม่ดีนะก็ เอาไว้เล่นกันสนุกสนุกนะอย่าเกรียนนะฮะมันไม่ดีนี่ผมแค่มาบอกแอดนะว่าตรงนี้มันเอาออกได้ผมหรือว่าเป็นเฉพาะยศ YouTube หรือว่าอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ถ้าเป็นบุคคลเล่นธรรมดาอาจจะไม่ได้ก็ได้นะก็นี่บ้านใครวะเนี่ยมันเละหมดเลยแน่ๆมัน เกรียนบ้านคนอื่นนี่มันไม่ดีนะดูดิ เขาอ๋อบ้านฟรีนะ home ฟรี บ้านฟรีนะแม่งบ้านฟรีมันก็ต้องหายไปนะก็มาสร้างบ้านกันได้นะครับผมนะไม่ว่ากันเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็มัน ไป spawn ดีกว่านะฮะ เพราะว่าได้ เขาบอกว่าอะไรไม่รู้ว่าจะจบคลิปไปอะไรสักอย่างนะฮะ โอเค <laughs> จะ จบคลิป ละ <laughs> แต่ผมเอาคืนไม่ได้นะผมแปะคืนไม่ได้ท่านผู้ชมก็เห็นนะเมื่อกี้ มันหลุดออกมาเองผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ตังผมก็โหนะมาไหนก็ไม่รู้ จะจบคลิปแล้วแล้วไงเมื่อกี้ บีดเขาบอกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะเงี้ยฝากกดเอาช่วยเอา อะไรเนี่ย มาก็มาจังไหน มา อ๋อมาตรงนี้เหรอ พี่ชินถ่ายรูปกันตรงนี้มาถ่าย อ๋อเดี๋ยวผมจะอำปก ได้ เฮ้ยตรงนี้ก็แอดมินเหรอเอ้า แล้วมันหลอกกูขึ้นมาทำเพื่ออะไรเนี่ย ถ่ายตรงไหน เอา อะไรแล้วใครถ่าย <laughs> เดี๋ยวแล้วใครถ่าย <laughs> แล้วใครถ่าย ใครทีพีมานะไม่รับนะไม่รับเราไม่รับ นะก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วให้เงี้ยฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะก็โฉมหน้าแอดมินนะก็มีประมาณนี้เนาะโอเคนะก็บ๊ายบายผมไปเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบายนะขอบนี่ไงมันกระโดด กูโดดมาคนเดียวก็ได้โอ้โหโอ้โหกระโดดลงมาตามเลยโอ้โห <laughs> นะบายผมไปเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม